สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่อง Emmies Horo นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปเลือกไพ่กับหัวข้อที่ไปมูมาองค์ท่านจะประทานพรให้เราหรือไม่นะคะ มีสามกองไพ่มาให้เพื่อนๆเลือกเลย ให้เวลาเพื่อนๆอธิษฐานจ้า หลายๆท่านน่าจะเลือกกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเอมี่จะเริ่มจากกองทางด้านนี้เรียงมาแบบนี้เหมือนเดิมเลย แน่นอนว่านี่คือการทำนายแบบภาพรวมและเป็นแนวโน้มไม่ใช่ดวงของใครใดคนหนึ่งดังนั้นใช้วิจารณญาณกันด้วยกันแล้วกัน ไปลุ้นกันดีกว่านะคะ ว่าที่เราไปขอพรไปมูกันมาเนี่ย องค์ท่านจะประทานพรให้เราหรือไม่ กองที่หนึ่งนะคะ มาดูกันค่ะว่าเพื่อนๆที่เลือกกองที่หนึ่งนี้ค่ะ ที่คุณไปมูมาค่ะ องค์ท่านจะประทานพรให้คุณหรือไม่นะคะ ขอดูหน่อยสิ ที่คุณไปมูมาค่ะ ไม่ว่าคุณจะไปมูเรื่องอะไรก็ตามแต่องค์ท่านจะประทานพร มาให้คุณหรือไม่ โอ้โห ถ้ามีกระดิ่งนี่จะกดกิ้ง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 เลยนะคะ บอกได้เลยค่ะว่าคุณยังไม่มั่นใจ <laughs> คือดูแล้วคุณยังไม่มั่นใจเลยว่า เอ๊ะ ท่านจะรู้ไหมนะ ในสิ่งที่เราไปแบบไปมูมาใช่ป่ะ แต่มั่นใจได้เลยนะคะว่าที่คุณไปมูมาองค์ท่านจะประทานพรมาให้คุณแน่นอนค่ะแต่ท่านจะไม่ได้ประทานพรมาให้คุณแบบตรงไปตรงมานะ แต่ท่านจะให้ในเรื่องของสถานการณ์นะ แนวโน้ม แนวร่วม ความยากง่าย ระยะเวลาในหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง คือสมมติว่าคุณต้องการเรื่องเนี้ย ไปมูความรัก ท่านจะไม่ได้มามอบความรักให้กับคุณเลยโดยตรง แต่ท่านจะมามอบโอกาสให้กับคุณในการไปเจองานที่ดี ไปเจอผู้ใหญ่ที่เอ็นดู และเดี๋ยวผลพลอยได้ในเรื่องของความรักจะค่อยๆตามมา เก็ตไหม เลยทำให้ตัวคุณเองอ่ะ จะรู้สึกลึกๆเลยว่า เอ๊ะ ท่านรับรู้ไหมนะ ท่านจะประทานพรมาให้เราไหมนะ แต่ท่านจะประทานพรให้กับคุณในเชิงของการแบบเป็นสิ่งแบบเป็นคู่ขนานนะคะ และเพื่อนๆที่ไปมูมาก็จะได้รับโอกาสบางอย่าง ทำให้คุณประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณไปขอมานั่นแหละ แต่ท่านจะให้คุณใช้ความพยายามของคุณเองด้วย ท่านจะไม่ได้แบบให้คุณง่ายๆนะ ท่านจะให้คุณได้ลองแบบว่าเออโฟกัส หรือว่าลองได้ทุ่มเทให้กับสิ่งที่ตัวเราเองต้องการจริงๆ แต่จริงๆแล้วมันเป็นความพยายามของคุณนะ ท่านมาเพื่ออยากจะมาบอกคุณแบบนี้นะคะสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะบอกเลยก็คือขอให้คุณสร้าง ความหวังให้กับตัวเองหน่อย สร้างความมุ่งมั่นให้กับตัวเองหน่อย คืออย่าไปขอพร อย่าไปมูแล้วอ่ะแล้วรู้สึกว่ามันจะได้มาง่ายๆ แต่อยากให้คุณขอแล้วนะ เหมือนกับคุณ manifest แล้วคุณคิดแล้ว แต่คุณก็ต้องทำด้วยนะคุณก็ต้อง action ตัวเอง บางคนอาจจะอยากขอในเรื่องของความสัมพันธ์ความรัก พอคุณไปขอมาคุณก็ต้องทำให้ตัวเราเองอ่ะพร้อมที่จะมีความรักด้วย ทำยังไงให้ตัวเราเองมีเสน่ห์ เปิดใจให้กับตัวเองในการพูดคุยกับคนมากขึ้น ยิ้มแย้มมากขึ้นนะไม่ใช่ว่าอุ้ยไปขอพรความรักแต่ใช้ชีวิต work from home อยู่แต่บ้าน แล้วเราจะไปเจอความรักจากไหน เป็นต้นนะคะ นั่นคือผลพลอยได้ก่อนนะ อีกอันนึงค่ะที่เห็นเลยก็คือการไปมูครั้งนี้ค่ะ จะทำให้ตัวคุณเองมั่นใจ ในหลาย ๆ เรื่องที่คุณจะต้องตัดสินใจมากขึ้น คุณจะมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น คุณจะ เชื่อมั่นในพลังงานมากขึ้นด้วย ก็ทำให้คุณรู้สึกว่าฉันเต็มที่แล้วนะ และฉันจะมุ่งมั่นมาก ๆ เลย ในการที่จะ action หรือว่ากระทำบางอย่าง ให้มันส่งผลดี ดังนั้นการขอพรของคุณในเรื่องหนึ่งเนี่ยค่ะ องค์ท่านจะให้คุณในอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องคู่ขนานนะ แต่การกระทำและความมั่นใจของคุณเองเนี่ยแหละ จะทำให้คำที่คุณไปขอพรจากท่าน สำเร็จได้ นะคะ ดังนั้นถ้าดูภาพรวมแล้วอ่ะ เปิดมาด้วยสิบถ้วย ปิดมาด้วยสิบเหรียญอ่ะ มันไม่ได้ ก็ต้องไม่ได้แล้วไหม ถูกป่ะ แสดงว่าที่คุณไปมูมาองค์ท่านประทานพรให้คุณแน่นอนนะคะ แอบดูต่อนิดนึงค่ะ ห้าถ้วยที่ขึ้นมาตรงนี้อ่ะ ต้องการจะสื่อสารอะไรจากเรากับเราค่ะ อืม คือบางครั้งคุณห้ามรีบ พลังงานควีนคทาคือการที่ต้องมีการแบบเรียนรู้นะ ต้องใช้เวลา ให้กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตรงหน้า ดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นกับคุณเนี่ย มันจะไม่เร็ว มันจะค่อยๆเป็น ค่อยๆไป มันจะช้าแล้วมันก็จะใช้เวลาหน่อย ดังนั้นไม่ว่าคุณจะไปมูที่ไหนมา อาจจะมูเป็นกลุ่มเป็นหมู่คณะก็ได้ มูกับครอบครัว ตอนไปเที่ยวกับครอบครัวก็ได้เนี่ยบางท่าน พอคุณไปมูแล้วเนี่ย คุณก็จะ จะอย่าไปรีบร้อนว่า อุ๊ย ฉันไปแล้วอะ เดือนหน้าฉันต้องได้แล้วสิ อย่าไปคิดอย่างนั้นนะ แต่อยากให้คุณให้เวลาตัวเองมากๆอะค่ะ แล้วก็พยายามที่จะ ให้กำลังใจคิดบวกไว้เรื่อยๆ ก็ทำให้คุณสำเร็จสมหวังได้ด้วย เออ องค์ท่านอยากจะบอกอะไรคุณเพิ่มเติมค่ะ นี่ไง คุณค่าของสิ่งที่ได้ เออ คุณค่าของพรที่เจ้าปรารถนา จะมาในเวลาที่เหมาะสมนะ แสดงว่าท่านพร้อมแล้วแหละที่จะให้คุณน่ะ เพียงแต่คุณต้อง คุณจะได้รับในช่วงจังหวะเวลาที่เหมาะสมนั่นเอง นะคะ โชคชะตาค่อนข้างชัดเจนแล้วเราว่าไม่ว่าคุณจะไปมูที่ไหนนะ บินไปฮ่องกงนะคะ บินไปมาเก๊า ไปมูที่จีนนะ หรือว่าไปเชียงใหม่นะ ไปภาคใต้แม่ฮ่องสอน ไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนทั่วโลกใบนี้ค่ะ บอกได้เลยค่ะว่าท่านรับรู้และท่านจะประทานพรให้คุณ เพียงแต่คุณต้องรอและคุณต้องทำด้วยตัวของคุณเองด้วย ยังไงคุณจะมีเอมมี่เป็นกำลังใจให้อยู่ตรงนี้มาแอบบอกกันสิไปมูที่ไหนคะเฮงมากเลยนะเนี่ยปังมากด้วยนะเนี่ยนะแม้ว่าจะรอนานหน่อยแต่บอกได้เลยค่ะว่าช้าๆได้พระเล่มงามฉันใดการมูของคุณก็ได้ความปังฉันนั้นเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะถ้าใครสมดังหวังแล้วสมดังปรารถนาแล้วสามารถมาสนับสนุนช่อง emmiehoro ได้จากการ Super Thanks ให้กันได้เลยนะคะขอบคุณมากๆเลยจริงๆสวัสดีค่ะ กองที่สองนะคะมาดูกันค่ะว่าเพื่อนๆที่เลือกกองที่สองนี้ค่ะที่คุณไปมูมา องค์ท่านจะประทานพรให้คุณหรือไม่ บางท่านข้ามน้ำข้ามทะเลกันเลยนะคะไปมูมาแล้วค่ะองค์ท่านจะประทานพรให้คุณไหม มาดูแนวโน้มจากพลังงานไพ่กองนี้ที่คุณเลือกกันค่ะ อืม คุณตั้งใจปะเนี่ยตอนไปมูอะฮะ <laughs> ทำไมถึงพูดแบบนี้นะคะที่ทางไพ่บอกได้เลยค่ะว่า คือใครที่เลือกกองนี้เรามองว่าท่านรับรู้นะ แต่ท่าน อยากให้คุณลองคิดอีกนิดนึงอะค่ะว่าสิ่งที่คุณไปมูไปขอมาเนี่ยมันใช่สิ่งที่คุณต้องการจริงๆหรือเปล่า แล้วก็เป็นสิ่งที่คุณอยากได้จริงๆไหมคุณจะทุ่มเทให้กับสิ่งนั้นได้มากน้อยแค่ไหน อย่าแค่ขอไปทีหรืออย่าแค่เอ้ยขอเพราะตรงเนี้ยแต่เราไม่ได้อดทนที่จะทำมันในอนาคตอันไกลก็ได้ กองนี้นะ เราไม่รู้นะว่าคุณขอเรื่องอะไรอะแต่ไม่ค่อยเด่นเรื่องความรักเลยไม่ค่อยเด่นเรื่องความสัมพันธ์เลยนะคะ แต่จะเด่นในเชิงของการเป็นกัลยาณมิตรการมีชื่อเสียง ในเรื่องของการงานการเด่นดังนะการได้เป็นที่ยอมรับการได้เป็นผู้เชี่ยวชาญการได้โอกาสในเรื่องของความมั่นคงการประสบความสำเร็จในชีวิตแบบองค์รวมมากกว่า ดังนั้นถ้าถามว่าที่คุณไปมูมาเนี่ยท่านจะประทานพรให้คุณไหมมองว่าท่านอยากให้คุณลองไปทบทวนก่อนว่าสิ่งที่คุณขอมาเนี้ยมันใช่สิ่งที่คุณต้องการจริงๆหรือเปล่า และมันใช่สิ่งที่คุณต้องการ อย่างแท้จริงไหมหรือเป็นเพียงแค่ช่วงจังหวะระยะเวลาหนึ่ง เพราะดูเหมือนกับว่าถ้าคุณได้ในสิ่งนี้คุณก็ไม่ได้ต้องการมากเท่าไหร่อันนี้ท่านสื่อสารมานะ ที่บอกว่าท่านสื่อสารมาแบบนี้นะคะเป็นเพราะอะไร เป็นเพราะอะไรในช่วงจังหวะที่คุณไปมูเนี้ย มันเหมือนกับมีสถานการณ์ที่ เกิดอุปสรรคไหม เช่นฝนตกนะคะเช่น โดนล็อกล้ออ่าหรือว่าไปทำในช่วงจังหวะที่แบบกำลังทะเลาะกับใครบางคนหนึ่งอยู่จิตใจมันไม่ได้สงบมากขนาดนั้นนะคะคือเหมือนมันสื่อสาร ถ้ารับรู้ถึงพลังงานที่ไม่นิ่งของคุณอะ มันเลยทำให้สิ่งที่คุณพูดหรือแสดงออกไปหรือว่าขอไปเนี่ยมันเป็นบางที อาจจะไม่ได้ดูเป็นความต้องการอย่างใสบริสุทธิ์นะแต่ว่ามันจะเป็นการเหมือนแบบอยากเอาชนะ challenge หดหู่มันเป็นพลังงานที่เหมือนกับว่าถ้าคุณได้ย้อนกลับมาคิดอีกทบทวนอีกทีหนึ่งอะค่ะคุณอาจจะมา ถามตัวเองจริงๆว่าเอ๊ะเราต้องการสิ่งนั้นจริงๆใช่ไหมนะ หรือเปล่านะ เราขอแบบจริงจังไหมนะ หรือขอไปแบบว่า challenge นะ อารมณ์เนี้ย นะคะ นี่คือสิ่งที่พลังงานจากไพ่บอกนะ แต่ว่าลองดูหน่อยค่ะว่าที่ท่านดูยังไม่ประทานพรให้คุณนะคะ เป็นเพราะอะไร คือไม่จำเป็นต้องเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่านี้คือเป็นแนวโน้มและพลังงานจากไพ่นะ เป็นเพราะอะไร คือเนี่ยย้ำมาอีกแล้วอะว่ามันใช่สิ่งที่คุณต้องการจริงๆหรือเปล่าอะสิ่งที่คุณขออะแล้วถ้าได้มาจริงๆแล้วคุณจะเอาใช่ไหม เก็ตไหมไพ่บอกเลยว่ามันดูเหมือนกับว่าสิ่งที่คุณไปขอมามันยังไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันยังไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการจริงๆลองกลับไปถามตัวเองดีๆไหมว่านั่นคือสิ่งที่คุณต้องการจริงหรือเปล่า ดังนั้นนะคะท่านอยากให้คุณไปมูเรื่องอะไรคะอืมท่านอยากให้คุณไปมูในเรื่องของเอออันนี้ถ้าใครไม่ได้ไปมูเรื่องของความรักนะท่านอยากให้คุณไปมูเรื่องความรักค่ะคือลองย้อนกลับไปอีกทีหนึ่งว่าจริงๆแล้วเราต้องการอะไรกันแน่นะบางคนอาจจะบอกว่าอุ้ยมี่อุ้ยเซนซิทีฟมากเลยอะคนเราทุกคนก็ต้องต้องการทุกอย่างถูกป่ะแต่เนี้ยคือจังหวะของโชคของคุณเองอะค่ะเหมือนกับว่าจริงๆคุณไม่ต้องไปมูหรือว่าไปขอแบบจริงจังก็ได้อะเพียงแต่คุณต้องลดข้อจำกัดบางอย่างในชีวิตของคุณเองลงก่อนนะแล้วก็จะทำให้คุณได้ในสิ่งที่คุณต้องการอยู่แล้วโดยที่คุณไม่ต้องไปมูเลยนะคะลองทบทวนให้ดีซิว่าที่ผ่านมาค่ะคุณอยากทำอะไรเก่งด้านไหนและชอบอะไรอยากจะโฟกัสอะไรแบบที่ไม่หลอกตัวเองนะยอมรับความเป็นจริงให้ได้ทำไมถึงบอกแบบนี้นะคะเราว่าเพื่อนๆกองเนี้ยกำลังอย่าทำอะไรตามกระแสเนาะเขาว่าไปมูที่นั่นดีแล้วก็จะไปอะไรแบบเนี้ยไม่เอาแต่อยากให้คุณไปแล้วคุณไม่ต้องไปขออ่ะไม่ต้องไปมูเพื่อบางสิ่งด้วยอ่ะแค่คุณไปเคารพบูชานะคะไปสวดมนต์ไหว้พระปกตินะก็เสริมสิริมงคลให้กับคุณแล้วไม่จำเป็นที่จะต้องทำอะไรที่มันเวอร์เกินจำเป็นท่านไม่ได้ต้องการด้วยซ้ำอะเพราะว่าสุดท้ายแล้วอะค่ะสิ่งที่คุณจะได้อะมันคือการที่คุณเนี่ยทำด้วยตัวคุณเองการที่คุณพยายามด้วยตัวของคุณเองแล้วก็คุณก็จะสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้แน่ๆนะคะเพียงแต่ว่าคุณต้องเอาชนะเอาชนะอะไรเรามองว่าคุณต้องเอาชนะความเฉยชาเฉยเมยกะต้องเอาชนะสิ่งที่จริงๆแล้วคุณเองอาจจะไม่ได้สนใจแต่คุณต้องไปสนใจเพราะคนอื่นๆอันนี้คือคุณควรมูตัวเองอะ <laughs> คือมูตัวเองคือแบบทำอะไรเพื่อให้ตัวเราเองอะมั่นใจมากขึ้นทำอะไรเพื่อให้ตัวเองอะรู้สึกว่ามีคุณค่ามากขึ้นทำอะไรให้ตัวเองรู้สึกไม่เบื่อทำอะไรให้ตัวเองรู้สึกว่าฉันมีความสุขฉันสมหวังฉันแฮปปี้ ก็จะทำให้คุณสามารถประสบความสำเร็จได้แล้ว ดังนั้นค่ะที่คุณไปมูมาองค์ท่านจะไม่ประทานพรให้คุณนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าท่านไม่อยากประทานพรให้คุณนะ แต่ท่านอยากให้คุณทำด้วยตัวของคุณเองมากกว่า นะคะ พอคุณทำด้วยตัวของคุณเองมากกว่า คุณจะค้นพบเลยค่ะว่าสิ่งที่คุณทำได้ดี และทำได้เก่งเหนือใคร นั่นคือสิ่งที่เป็นตัวตนที่แท้จริงของคุณแล้ว คุณไม่จำเป็นที่จะต้องไปขอพร หรือไม่จำเป็นที่จะต้องไปมูที่ไหนเลย นะ คุณพึ่งพาตัวเองได้อย่างเต็มที่ นะคะ ช่วงนี้นะคะ แนะนำเพิ่มเติมนิดนึงแล้วกันนะ ว่าไหนๆ ท่านบอกมาแล้วว่า เอ้ย เราไม่ต้องไปมูหรอก แต่สิ่งที่ควรควรที่จะเสริมเพิ่มเติมมากขึ้นนะคะ คือเรื่องของหนังสือนะ หนึ่งคืออาจจะเอาหนังสือไปบริจาคก็ได้ หรืออ่านหนังสือให้มากขึ้นก็ได้ และต้องพยายามอยู่ในสภาวะที่สว่างอยู่เสมอ แปลว่าอะไรนะคะ แปลว่าเมื่อใดที่ คุณรู้สึกแบบไม่มี passion หมดไฟนะ คุณไปวิ่งข้างนอกอ่าอยู่แสงสว่างไปรับแสงแดดนะ หรือคุณไปทำอาหารก็ได้อ่าเป็นการเหมือนแบบเพิ่มพลังงานให้กับตัวเอง หรือคุณก็อยู่ในสถานที่ที่สว่างหน่อยนะคะ ติดไฟเพิ่มเติมนะ เพื่อทำให้ตัวคุณเองมี เขาเรียกว่าสร้าง พลังงานของความคิดสมองของเราเองให้มันบรรเจิดสดใสมากขึ้นนั่นเอง อันนี้ก็เป็นไอเดียละกันให้กับเพื่อนๆนะคะ ดังนั้นที่คุณไปมูมา องค์ท่านอาจจะไม่ได้ประทานพรให้คุณอย่างเต็มที่ เพราะว่ามันมีหลายสิ่งที่ท่านมองว่าตัวคุณเองอ่ะไม่ได้ต้องการในสิ่งที่คุณไปมูหรอกนะ หลายๆคนบอกอุ้ยมี่เราไปมูมาทั้งทีเราจะไม่ต้องการได้หรอคะนะ ลองไปทบทวนดูดีๆนะคะ ทบทวนแบบยอมรับความเป็นจริงนะ อย่าหลอกตัวเอง นะคะ เพื่อที่เราจะได้เข้าใจจริงๆว่าแท้จริงแล้วเราต้องการอะไรในชีวิตกันแน่ บางคนอาจจะต้องการเงินนะ แต่จริงๆแล้วคุณอาจจะไม่ได้ต้องการเงินจริงๆก็ได้ ได้เงินมาคุณก็อาจจะไม่ได้มีความสุขก็ได้ ประมาณนี้นะ อันนี้คือไอเดียละกันนะคะสำหรับใครที่เลือกกองที่สองนี้ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านด้วยนะคะ ถ้าเกิดมันใช่มันโดนจริงๆ แล้วรู้สึกว่าท่านมามาสื่อสารได้ตรงเวลามากๆ ก็สามารถมากด Super Thanks เป็นกำลังใจให้กับเอมมี่ได้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยทุกคนเลยนะคะ ที่ติดตามกันรออ่านคอมเมนต์ของเพื่อนๆอยู่ สวัสดีค่ะ กองที่สามนะคะ มาดูกันค่ะว่าเพื่อนๆที่เลือกกองที่สามนี้ค่ะ ที่คุณไปมูมา องค์ท่านจะประทานพรให้คุณหรือไม่นะคะ ลองมาดูเป็นแนวโน้มพลังงานภาพรวมสิ ให้มันกรุ้มกริ่มหัวใจหน่อย บางท่านบินไปมูไกลถึงฮ่องกง บางท่านก็บินไปไกลถึงเชียงใหม่ บางท่านก็บินไปไกลถึงอะไรคะจีน อ่า มีที่ไหนที่คุณไปแล้วเฮงปังไปขอเรื่องอะไร ก็อย่าลืมเอามาแชร์กันบ้างนะคะ ในประเทศก็ได้ ต่างประเทศก็ได้ เผื่อเป็นไอเดียให้กับใครหลายคน แล้วที่เราไปมูมาล่ะคะ องค์ท่านจะประทานพรมาให้เราไหม บางท่านนี่อยากจะข้ามน้ำข้ามทะเล มีคนชวนไปก็ได้นะคะสำหรับใครที่เพิ่งไปมา โอ้โห จริงๆท่านรับรู้นะ เรามองว่าใครที่เลือกกองเนี้ยท่านรับรู้ แต่ว่า แต่พอมีคำว่าแต่ว่าทุกคนจะ อุ๊ย เอมี่คะ อย่าอ่านต่อเลย <laughs> คือ พลังงานไพ่อะมันเหมือนกับว่า ท่านรับรู้นะ ว่า ว่าคุณขออะไรท่านอะว่าคุณต้องการอะไรอะ แต่ตัวคุณเอง ไม่ค่อยจะ โฟกัสเท่าไหร่อะค่ะ เหมือนกับว่า ท่านน่ะอยากจะให้คุณนะ แต่พอ ถึงจังหวะที่ท่านกำลังจะให้คุณแล้วอะ มันดันมีพลังงานบางอย่างที่ทำให้ท่านรู้สึกว่า เอ๊ะ คุณยังไม่ได้เหมาะกับสิ่งนี้มากพอนะ คุณยังติดขัดติดปิดกั้นตัวเองในเรื่องบางอย่าง ยันยังไม่ใช่เวลาที่ชัวร์หรือเปล่านะ ประมาณเนี้ย หรืออีกแง่หนึ่ง ท่านรับรู้แล้ว ว่า ท่านอยากจะให้พรคุณกับเรื่องเนี้ย แต่มันติดที่ พลังงานรอบข้างของคุณเองอะค่ะ ที่ไม่ได้สอดคล้อง ให้ท่านประทานพรนี้ให้กับคุณ เช่นคุณโตขึ้น คุณต้องมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลง ถ้าเกิดคุณได้สิ่งนี้ไป มันจะทำให้อีกสิ่งหนึ่งของคุณเนี่ยมัน ผิดพลาดได้ ดังนั้นถ้าถามนะ เอมมี่มองว่าท่านรับรู้ แต่ท่านจะประทานพรให้คุณเมื่อเวลาเหมาะสม แต่จะไม่ใช่จังหวะตอนนี้เลย นะคะ พลังงานไพ่อ่ะ ท่านจะมีบางอย่างมาให้คุณก่อน คือคุณจะสมหวังในเรื่องบางอย่างก่อน ที่จะเป็นเหมือน step หนึ่งในชีวิตก่อน และเดี๋ยวคุณจะรู้เองค่ะว่าหลังจากที่คุณได้หรือสมหวังในเรื่องบางอย่างแล้ว มันจะมีเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ทำให้คุณต้องกลับไปมูใหม่ เอ่อ กลับไปแก้ใหม่ หรือกลับไปขอเปลี่ยนแปลง ผลสักนิดหน่อย นิดนึงละกัน เป็นต้น ทำไมพลังงานไพ่ขึ้นแบบนี้นะคะ อืม ในสถานการณ์ที่ตอนคุณไปมูอ่ะ เรามองว่า คุณกองเนี้ย น่าจะมูหลายเรื่องในเวลาเดียวกันนะ มันเลยดูสับสนนิดนึงอ่ะ มันก็เลยทำให้มันมันดูเหมือนกับว่าได้อย่าง แล้วก็ไม่ได้อีกอย่างแบบเนี้ย แต่ว่ามันไม่ได้เสียใจอ่ะ เก็ตป่ะ มันเหมือนเฮ้ยได้ในไอสิ่งที่เราอาจจะไม่ได้ต้องการมากที่สุดอ่ะ ไอสิ่งที่เราต้องการมากที่สุดมันไม่ได้ เป็นต้นนะคะ คือผลลัพธ์ที่จะบอกก็คือที่คุณไปมูมา ท่านจะประทานพรให้คุณค่ะ แต่ว่าน่าจะไม่ได้ครบทุกเรื่อง เราอยากรู้นิดนึงนะว่าคุณไปมู ในเรื่องอะไรเนี่ย บางคนอาจจะไปมูเรื่องของความสัมพันธ์ความรักนะ แต่คุณอาจจะได้ในเรื่องของการงาน บางคนอาจจะไปมูหมดเลยอ่ะ อยากได้สมมุตินะ ตั้งใจเลยว่าฉันอยากมีแฟน แต่สุดท้ายก็ขอพ่วงว่า เออ แต่ขอให้ได้ทำงานที่ดีด้วย เก็ตไหม พอมันมีการพ่วงแบบเนี้ย ท่านก็จะเริ่มแบบ เอ๊ะ แล้วเธอต้องการอะไร ท่านก็เลยให้ในสิ่งที่มันเหมาะสมกับคุณในช่วงเวลานั้นนั้นมากกว่านะคะ ดังนั้นจังหวะนั้นคุณจะได้เรื่องอะไรก็จะเป็นเรื่องที่เหมาะสมกับคุณแล้วว่าคุณควรจะไปเรียนรู้เรื่องนี้ คุณควรจะสำเร็จในเรื่องนี้ และเรื่องอื่นๆคุณก็จะต้องแบบพยายามทุ่มเททำเพื่อตัวคุณเองต่อ นะทีนี้มันมีพลังงานของ The Hermit ขึ้นมาจริงๆ The Hermit เป็นไพ่แห่งการสื่อสารกับองค์เทพอยู่แล้วนะคะเอมี่ก็เลยอยากรู้ต่อนิดนึงว่ายังไงนะบางคนบอกว่าต้องไปมูซ้ำเลยเนี่ยบางคนไปต่างประเทศเลยต่างถิ่นต่างแดนเลยอันเนี้ยก็มูซ้ำได้นะคะแต่ว่าอีกครั้งหนึ่งที่ไปขอให้คุณเลือกเรื่องที่คุณเนี่ย mention จริงๆ Queen คทาที่ขึ้นมาคือสิ่งที่คุณปักหลักจริงๆต้องการจริงๆเพ่งเล็งจริงๆนะเพื่อให้องค์ท่านได้ชัวร์มากขึ้นว่าโอเคเธอจะเลือกสิ่งนี้นะสิ่งนั้นนะแบบนี้อย่าทำให้ท่านงง <laughs> Knight คทาค่ะไม่ใช่ Knight ถ้วยค่ะ Knight ถ้วย <laughs> อ่า Knight ถ้วยที่ขึ้นมาตรงนี้อืมโอเค อีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกกับเพื่อนๆเลยนะคะว่าถ้าเกิดคุณรู้นะคะว่าอะไรคือสิ่งที่คุณไปขอมาแล้วไปบนไว้ขอให้คุณแก้ไขให้ครบถ้วนด้วยนะอย่าอย่าลืมอย่าเผลอหรือว่าอย่ารู้สึกว่าเอ๊ะฉันต้องทำไหมถึงแม้ว่าจะได้แค่เรื่องเดียวก็ต้องไปทำนะคะนี่คือสิ่งที่พลังงานไพ่สื่อสารมาแสดงว่าใครไปมูกองเนี้ยแล้วมูหลายๆเรื่องคุณได้เรื่องหนึ่งคุณก็ต้องไปแก้นะแล้วเอมมี่มั่นใจมากเลยว่าเพื่อนๆที่เลือกกองเนี้ยน่าจะมูหลายเรื่องในเวลาเดียวกันก็ลองไปทบทวนหน่อยดังนั้นหลังจากนี้นะคะแนะนำเพื่อนๆกองนี้เลยว่าถ้าเกิดคุณจะไปขอพรไปมูหรือว่าจะไปไหว้พระที่ไหนขอพรองค์เทพองค์ใดแนะนำให้คุณเขียนนะคะเพราะคุณเขียนคุณจะจำได้อะว่าคุณไปขอเรื่องอะไรบ้างนะจะได้อันนี้เป็นไอเดียแล้วกันเนาะเพื่อให้เพื่อนๆชัวร์มากขึ้นนะคะแล้วก็อย่าอย่าพูดหรืออย่าขออะไรที่เกินจากสิ่งที่เราเขียนไปมันจะได้เป็นความแบบมุ่งมั่นจิตใจที่แน่วแน่มากๆอันนี้คือเห็นผลแน่นอนนะอันนี้คือ confirm เลยนะคะดังนั้นถ้าอยากจะบอกเพื่อนๆกองนี้ค่ะองค์เทพนะองค์เทพองค์ท่านจะอยากจะมาสื่อสารกับคุณผ่านไพ่นะคะหนึ่งใบนี้ว่าอะไรทุ่มเทซะเต็มที่ซะเดี๋ยวคุณได้แน่นอนท่านรับรู้แล้วท่านกำลังพยายามอยู่ท่านกำลังจะทำให้คุณเห็นอยู่ว่าสิ่งที่คุณไปมูมาเนี่ยท่านจะให้คุณแน่ๆแต่ท่านจะเลือกมานะหนึ่งเรื่องก่อนท่านจะยังไม่ได้เลือกเรื่องอื่นเรื่องอื่นคือเอาไว้ก่อนนะแต่ท่านจะเลือกมา work ให้กับคุณนะในเรื่องนี้ก่อนนะคะก็ลองดูแล้วกันถ้าคุณสมหวังแล้วนะก็อย่าลืมกลับไปแก้บนนะคะหรือว่ากลับไปขอบคุณท่านนะคะแล้วก็แน่นอนว่าถ้าเกิดพลังงานนี้สามารถที่จะเป็นไอเดียหรือว่าตอบสนองกับคุณได้ก็สามารถที่จะสนับสนุนช่องเอมี่ได้ด้วยนะคะผ่านการ Super Thanks ด้านล่างได้เลยยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆกองนี้ทุกท่านด้วยอย่าลืมนะหลังจากนี้ขอทีละเรื่องขอให้เปี้ยงขอให้ปังขอให้ดังไปเลยแล้วก็ขอให้มันชัดเจนไปเลยนะคะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านด้วยรออ่านคอมเมนต์เก็บสถิติกับทุกคนอยู่สวัสดีค่ะและนี่ก็คือสามกองไพ่ที่เพื่อนๆได้เลือกกันไปเสร็จเรียบร้อยแล้วไม่รู้ว่าใครเลือกกองไหนกันบ้างอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างนะคะฝากหนึ่งช่องทางการติดตามกันด้วยผ่านทาง Instagram และ TikTok emmieshoro เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ